ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างตัวละครกันก่อน ให้เราแตะที่ทางด้านซ้ายสุดนะครับ แล้วก็เลื่อนมาทางขวานะ แบบนี้นะครับ อันนี้ผมสร้างมาละ3ตัวนะครับ 3 อาชีพ แล้วก็กด create ครับ มันจะมีอาชีพให้เราเลือกนะ แล้วก็เพศนะครับ สีฟ้าก็จะเป็นผู้ชายนะครับ สีม่วงจะเป็นผู้หญิง อันนี้จะเป็นอาชีพนะครับ สายประชิดสายระยะไกลเนี่ยแตกต่างกันไปนะ ให้ผมแนะนำเนี่ยผมจะเอาเป็นระยะไกลนะครับ ใครที่รู้จักอาชีพไหนก็เอาอาชีพนั้นก็ได้นะครับ อย่างเช่น Berserk เนี่ยก็จะเป็นดาบใช่ไหมฮะ Rogue อะไรแบบเนี้ยนะครับ Crusader นะครับ Shaman นะครับ Engineer พระนะครับ พอสร้างเสร็จนะครับเราก็กลับไปข้างบนเนี่ยจะเป็นสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วก็ให้เราแตะที่ Multiplayer นะครับ แล้วก็มันจะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ ก็คือข้างบนสุดเนี่ยก็คือการไปจอยกับห้องอื่นนะครับ อันกลางก็จะเป็นการหาห้องนะครับ ใครที่จะเล่นกับเพื่อนเนี่ย ใครที่จะเป็นหัวห้องนะให้กด create นะครับ ข้างล่าง แล้วก็ใส่ password นะครับ ใส่ password เสร็จแล้วก็ตั้งว่าจะกี่คนนะครับ สูงสุดจะเป็น 8 คนนะ แล้วก็แผนที่นะครับจะเป็นอะไร โหมดจะเป็นแบบไหนนะครับ Free Mode Team Battle นะครับ Attack on the King หรือว่า Domination นะครับ มันก็คือการแบ่งสีสีน้ำเงินสีแดงนี่แหละนะครับ ไปสู้กัน ความยากความง่ายนะจะเป็น Easy Medium หรือว่า Hard นะครับ อันนี้คือบอทนะ บอทนะครับ ถ้าคนไม่ครบก็บอทได้ แล้วก็กด Create ไป แล้วก็ให้เพื่อนกดที่คำว่า Find Game นะครับ หาห้องของเรา แล้วก็ใส่รหัสไป หาห้องนะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้เรามาที่ตั้งค่าก่อน ถ้าจะเอาแบบชัวร์ๆเนี่ย ให้เราเลือกเป็น Southeast Asia นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นโซนในไทย เดี๋ยวผมจะกดไปแบบสุ่มหาห้องนะครับ แล้วก็เลือกเป็นอัธนู เราสร้างตัวละครหลายๆตัวละครได้นะ เพื่อเอามาเลือกเกิดนะครับ เป็นอาชีพ พวกกล่องยา พวกอะไรแบบนี้นะครับ มันจะเกิดในหีบสมบัติหรือว่าเวลาเราฆ่าผู้เล่นอื่น เดี๋ยวถ้าธนูเนี่ย ธนูมันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าลูกธนูมันจะหมดนะครับ ถ้าลูกธนูหมดเนี่ย เราจะได้รับจากการฆ่าผู้เล่นอื่น แบบนี้นะครับ ถ้ามันมีคำว่าบอทนำหน้าเนี่ยจะเป็นบอทนะครับ แต่ถ้ามันมีคำว่า player กับ หรือว่าชื่อแปลกๆเนี่ยอันนี้เป็นคนนะ เนี่ยผมเล่นกับคนนะครับ ถ้าธนูหมดเราก็ไปเก็บ หลอดนี้คือยาวิ่งไวนะครับ หลอดเล็กๆสีฟ้าๆ หลอดสีแดงคือยาฮิวเลือดนะครับ สีน้ำเงินคือ MP แล้วก็ปุ่มนะครับ ปุ่มพวกนี้ ปุ่มสลับอาวุธนะครับ ปุ่มกระโดด ปุ่มม้วนตัว ปุ่มยกมากันนะครับ แต่ว่าผมไม่มีโล่ แล้วก็ปุ่ม skill เนี่ยเราสามารถเอาทองนะครับ ทองที่ได้จากเกมเนี่ยไปปลดล็อก ตามอาชีพที่เราเล่นนะ เราสามารถสลับอาชีพได้นะครับ ตอน ตายหรือว่าตอนเริ่มเกม ถ้าเราตกนะครับ ตกแผนที่เนี่ย เราก็ตายนะ แบบนี้นะครับ เราสามารถสลับอาชีพได้นะ ว่าจะเล่นอาชีพไหนนะครับ อันนี้จะเป็นเวท เราสามารถไปช่วยเพื่อนที่ล้มได้นะครับ มันจะมีการกดให้ชุบชีวิตอยู่ แบบนี้ครับ อันนี้คือเราชนะนะครับ นี่แต้มผมนำเลยนะ นี่นะครับ หาห้องหาโหมดเล่นได้นะ พวก Attack on the King นะครับ มันจำกัดเลเวลนะว่า ต้องการเลเวลอะไรนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลยังไม่ถึง 11 นะ มันก็เล่นได้แค่ 1 ถึง 10 นะครับ เวลาเรามีเงินเนี่ย เราเอามา เนี่ยปลดล็อก skill อะไรตรงนี้นะครับ ปลดล็อกขั้นอะไรได้ นี่นะครับ มันจะมีเลเวลของอาชีพอยู่ Attack on the King ก็จะเป็นการ ไปฆ่านะครับ ราชาของอีกฝ่ายนั่นเอง ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ก็ลอง นัดกับเพื่อนมาเล่นดู สูงสุดเนี่ย 8 คนนะครับ หรือว่าเราจะไปจอยกับผู้เล่นอื่นก็ได้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า